เข้าโค้งสุดท้ายแล้วพรรคชาติพัฒนากล้ามีไม้เด็ดคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภจะปราศัยใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับผิดชอบครับ ถูกพรรคร่วมเนี่ยโยนบาปเรื่องค่าไฟแพงกันหมดก็มีน้อยใจมีเครียดบ้างนะครับ เรื่องการหาเสียงของพรรคการเมืองนะครับ คุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนี่ก็เป็นพรรคชาติพัฒนานะครับไม่ใช่ชาติไทยนะพรรคชาติพัฒนาเฉยๆนะครับ โลโก้เขาที่เคยเห็นเนี่ยเป็นสีส้มนะครับหาเสียงอยู่แถวโคราชก็กินพื้นที่อยู่บริเวณนั้นป้ายหาเสียงนี่พรึบเลยตั้งแต่สมัยการเลือกตั้งที่แล้วรอบนี้ด้วยกติกาการหาเสียงเนี่ยมันต้องมีพลังของ คนที่เป็นมือวางอันดับต้นๆนะครับของแต่ละคนมารวมตัวกันก็เลยไป รวมตัวหรือควบรวมกันนั่นแหละด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ไม่ผิดกฎหมาย นะครับกับพรรคกล้าก็เลยกลายเป็นพรรคพรรคชาติพัฒนากล้าโลโก้พรรคเขาเนี่ยของเดิมสีส้มของใหม่สีน้ำเงินนี่นะผมเห็นภาพแล้วผมก็โอ้นะหาเสียงแถวโคราชใช้สีส้มลงพื้นที่ที่ใต้เนี่ยคุณกรณ์ก็บุกไปใช้สีน้ำเงินแต่พรรคเดียวกันนะฮะนี่แสดงให้เห็นว่าโอ้การเมืองภายในเขาก็ยังมีอยู่นะยังไม่ได้แบบล้อมรวมกันจริงๆเป็นภารกิจเฉพาะกิจที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งกับกติกาการเลือกตั้งอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับอันนี้คือบทสะท้อนทางการเมืองแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงพรรคเล็กๆกันสักเท่าไหร่นักเนื่องจากว่าโผของการเป็นนายกเนี่ยมันอยู่ที่พรรคใหญ่กันหมดอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันอยู่ที่ คุณพิธาก้าวไกลพลเอกประยุทธ์นะครับคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งจากเพื่อไทย นะครับภูมิใจไทยกับพลเอกประวิตรยังมารั้งท้ายเลยนะครับชื่อมันก็อยู่วนเวียนอยู่แค่นี้นะครับ ไอ้พวกชาติพัฒนากล้าพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ย ได้สสเนี่ยก็เชียร์ให้ได้เลยแหละครับเพราะว่าพรรคเล็กก็มีจิต ทำการเมืองแบบบริสุทธิ์ก็มีแต่ว่าไอ้การจะไปกระโดดถึงนายกเนี่ยเมื่อไม่ได้ยี่สิบห้าที่นั่งตามกฎหมายก็ส่งแคนดิเดตนายกไม่ได้นะครับ ไทยสร้างไทยเองก็มาแบบติดๆหายหายติดๆหายหายเพราะความไม่แข็งแกร่งภายในพรรคเพราะว่าจุดยืนที่เข้มแข็งแต่องคาพยพเนี่ยก็มาจากทักษิณล้วนๆมันก็เลยทำให้ภาพยังเบลอๆอยู่นะครับ แล้วก็นโยบายแน่นอนนะครับก็ทำดีกฎหมายก็ร่างกันไปแล้วหลายฉบับบำนาญประชาชนก็ส่งไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าพอก้าวไกลลงมาเล่นสนามเรื่องสวัสดิการเด็กสวัสดิการคนแก่หวยใบเสร็จ โอ้นี่เสร็จเลยนะครับมันกลายเป็นนโยบายของแต่ละคนคล้ายๆกันและไม่โดดขึ้นนะพรรคใหญ่ก็ยิ่งได้เปรียบนะครับวันนี้เนี่ย ก็ไป ติดตามการหาเสียงของพรรคนี้สักหน่อยนะครับพอดีเห็นเตะตาใช้สีส้มเดี๋ยวสีน้ำเงินเดี๋ยวสีส้มอย่างที่บอกไปนะครับสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนพรรคนี้จริงส่งคุณกรณ์ จติกาวนิชเป็นแคนดิเดตนายกนะนะครับคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะตำแหน่งนะฮะก็ลงพื้นที่ไปช่วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภก็เป็นสสเก่าอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งเบอร์ห้าพรรคชาติพัฒนากล้าไปที่ตลาดประปาและก็ตลาดแม่กิมเองจังหวัดนครราชสีมา ก่อนจะให้สัมภาษณ์กับไปสัมภาษณ์นะไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ว่าวันนี้มีความเดือดร้อนกันอะไรบ้างเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับ อยากให้คนมาจับจ่ายซื้อสินค้ามากๆนะพ่อค้าแม่ค้าบอกแล้วก็บ่นว่าค่าไฟแพงเหลือเกินจึงอยากจะบอกไปว่าให้จำเบอร์ห้านะประหยัดไฟ นะสงสัยพรรคแกได้เบอร์ห้านะครับ คิดว่าตอนนี้อะไรที่ช่วยลดภาระประชาชนได้ต้องรีบทำโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟเป็นต้นทุนของทุกชีวิตเป็นต้นทุนทุกสินค้า หากค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันถูกสินค้าอย่างอื่นก็จะถูกตามเป็นนโยบายที่ทุกพรรคเห็นตรงกันนะครับต้องแก้ไขเรื่องค่าไฟซึ่งชาติพัฒนากล้าให้ความสำคัญกับประเด็นนี้นะครับแต่ว่าพรรคลุงตู่เนี่ยพรรคลุงป้อมเนี่ยนะครับ วันนี้มีนโยบายแล้วก็จริงแต่ว่ามาพูดเรื่องค่าไฟถูกค่าไฟแพงเนี่ยไม่ได้เสียงนะครับเพราะว่าอยู่กันมาหลายปีแปดปีที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในองคาพยพที่สนับสนุนนายทุนพลังงานแล้วก็ทำให้ค่าไฟแพงพรรคอื่นพอพูดได้เพราะไม่มีอำนาจแต่รทสชของลุงตู่แล้วก็พปชรของลุงป้อมเนี่ย ต่อให้คุณมิ่งขวัญมาสักสิบมิ่งขวัญเลยครับก็ คงได้แค่พูดตะโกนอยู่ในรูนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ดังเข้าถึงหัวใจประชาชนเลยผู้สื่อข่าวถามถึงนโยบายการหาเสียงเกี่ยวกับนโยบายประชานิยมที่มีอยู่ในปัจจุบันคุณสุวัจน์ก็ตอบว่าพรรคเนี่ยเห็นการช่วยเหลือประชาชนที่ดีที่สุดคือการสร้างงานสร้างเงินช่วยให้เกิดความยั่งยืนมากกว่านะครับถ้าจะทำเนี่ยอย่างเช่นสร้างงานในภาคการเกษตรการท่องเที่ยวภาคการผลิตอาหารภาควัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะการท่องเที่ยวก็ถือเป็นกลไกสำคัญในการกอบกู้ประเทศขณะเดียวกันต้องจัดการเรื่องสินค้าแพงอย่างจริงจัง เข้าโค้งสุดท้ายแล้วพรรคชาติพัฒนากล้ามีไม้เด็ดในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับจะปราศัยใหญ่ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับโคราชนะครับก็เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของพรรคเขา นะงานดีมีเงินของไม่แพงลดค่าไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงและนโยบายโดนใจเราต้องทำให้ดีที่สุดเราจะชนะการเลือกตั้งผู้สมัครต้องขยันเดินเคาะประตูบ้านปราศัยย่อยเรามั่นใจนโยบายพรรคชาติพัฒนากล้าอยู่ในหัวใจชาวโคราชคือพรรคนี้เนี่ยที่พึ่งที่หวังสสเขตก็อยู่ที่โคราชนั่นแหละครับที่อื่นเนี่ยยังหวังได้ยากนะครับถ้าไปที่ภาคใต้คุณกรณ์ก็ช่วยหาเสียงอยู่ก็อาจจะมีบางคนโดดเด่นขึ้นมาแต่เขาโดดเด่นด้วยตัวเขาเองไม่ได้เกี่ยวกระแสของพรรคนะครับเพราะมันไม่ได้เสียงดังพอแล้วก็ทำกันแบบ พรรคเล็กนะครับทำกันแบบพรรคเล็กทำกันแบบ เล็กๆมันก็ได้ผลลัพธ์กันแบบเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็ มันก็ไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีผลในการสร้างหรือดึงแคนดิเดตให้ชูขึ้นมาว่าคนคนนี้คือความหวังของประเทศนะครับ ดูกันต่อเรื่องของค่าไฟแพงที่ชาวบ้านบ่นนะครับมันลามมาถึงนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่บอกไป วันนี้พลเอกประยุทธ์ดูเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยสาดโคลนมาใส่ว่าค่าไฟแพงเพราะประยุทธ์คนเดียวทั้งที่ประยุทธ์ไม่ได้เสพความสุขนี้คนเดียวนะครับต้องบอก แปดปีคสช.มีใครบ้างอยู่ในนั้น สี่ปีหลัง นะครับในห่วงแปดปีนี้ก็เป็นพลังประชารัฐมีใครบ้างเสพความสุขอยู่กับพลังงานแพง จะแอบเสพความสุขหน้าบ้านหรือหลังบ้านอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่านายกต้องรับผิดชอบครับหน้าดำคร่ำเครียดเหลือเกิน ถูกพรรคร่วมเนี่ยโยนบาปเรื่องค่าไฟแพงกันหมดแล้วทุกพรรคทำนโยบายค่าไฟแพงก็เหมือนกับมาตอกหน้าตอกลิ่ม เข้าไปที่พลเอกประยุทธ์คนเดียวเลยนะครับ พลเอกประยุทธ์ก็มีน้อยใจมีเครียดบ้างนะครับโดยให้สัมภาษณ์สื่อ ยี่สิบหก เมษายน ตำแหน่งเขาเนี่ยคือเป็นประธานอยู่ในคณะกรรมการเกี่ยวกับพลังงานค่าไฟด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยถูกถามเรื่องการลงพื้นที่เกี่ยวกับประเด็น ของหกยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลทำมาโดยตลอดในการหาเสียงนี้มีอะไรบ้างรวมถึงตอบ ข้อซักถามที่เกี่ยวกับพลังงานแพงด้วย นะครับ นายกบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ควรมีใครมาโจมตีกันเอง ก็คงจะน้อยใจพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เพราะใช้คำว่ากันเอง ควรจะไปบอกว่าทำอะไรเมื่อตัวเองเป็นรัฐบาลมากกว่าพูดอย่างนี้น่าจะดีกว่า ทำให้มันดีขึ้นนะครับก็แล้วกัน การมาติติงกันเองอย่าลืมว่าอยู่ในรัฐบาลเดียวกันมาโดยตลอดสี่ปีที่ผ่านมา พูดถึงพรรคร่วมโดยตรงนะครับเห็นใจกันหน่อยนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตรงนี้ ทุกอย่างมาโยนให้ผมครับอย่าลืมว่าผมประชุมอยู่ในครม.ผมก็รับฟังความคิดเห็นจากทุกคนทุกรัฐมนตรี เออนี่น่าคิดนะ ถือว่าเป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันเพราะบางอย่างไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองคนเดียว อย่าลืมว่าผมไม่มีกระทรวงที่จะลงมาเล่นเองได้ทั้งหมด มีเพียงกระทรวงกลาโหมที่ผมสั่งการได้เพราะเป็นรัฐมนตรีควบนะครับ กระทรวงอื่นผมสั่งการในที่ประชุมครม.นโยบายต่างๆก็มอบให้ครม.เป็นยุทธศาสตร์ก็ให้เป็นแนวทางไปปฏิบัติกันทั้งหมดหน้าที่ของผมคือกลั่นกรองโครงการทุกโครงการที่เสนอเข้ามาเพื่อให้เกิดความสอดคล้อง จึงทำมาได้ขนาดนี้นี่ก็คือการทำงานถ้ามันจะดีก็ดีด้วยกันถ้าผิดพลาดก็ถือว่าผิดพลาดด้วยกันทั้งหมดที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ ผมก็รับได้นะครับว่าใครจะว่าอะไรผมผมก็รับได้ทั้งหมดนั่นแหละผู้สื่อข่าวถามว่าโกรธไหมครับที่เวลานี้ มามุ่งโยนความผิดให้นายกประยุทธ์เพียงคนเดียวพลเอกประยุทธ์บอกไม่หรอก แต่ก็อยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันคิดกันใหม่บ้างไม่ใช่โจมตีกันไปกันมาลืมไปว่าตัวเองเนี่ยทำงานด้วยกันมาเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาก็พูดในครม.แล้วนะ ซึ่งครม.แต่ละคนก็เป็นคนใหญ่คนโตของแต่ละพรรคทั้งนั้นนะครับ นะทุกคนน่าจะเข้าใจดีเมื่อถามว่าวันนี้ยังแอบยกเอาประเด็นพลังงานที่ประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนมาโจมตีและโยนความผิดให้นายกเพียงคนเดียวพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็คุยกันแล้วไงคุยกันแล้ว แล้วก็ชี้แจงในครม.ทุกคนก็รับทราบกันแล้ววันนั้นนะฮะ ถามต่อไป เมื่อต่างคนต่างกลับไปพรรคตัวเองก็กลับมาโจมตีนายกว่าไม่รับผิดชอบอะไรเลยนายกก็ย้อนถามกลับมาว่าไม่รับผิดชอบอะไรยังไง คือไม่รับผิดชอบสื่อมวลชนช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อย ฉันน่ะขี้เกียจตอบนะครับตอบไปมากแล้วไปเข้าถึงรายละเอียดกันเสียบ้างนะครับ ซึ่ง นี่ก็น่าเห็นใจพลเอกประยุทธ์นะคือผมไม่ได้เห็นใจในสิ่งที่ แกทำผิดบาปอะไรมานะครับแต่หมายถึงว่า ร่วมทำบาปด้วยกันมาในพรรคในในพรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับบาปที่ว่านั้นก็คือไม่มีใครโต้แย้งไม่มีใครโต้เถียงไม่มีใครการไม่มีไม่มีกระบวนการในการผลักดัน กดดัน ให้นายกสั่งการให้เด่นชัดชัดเจนตัดสินใจให้ลดราคาพลังงานหรือทำกระบวนการไอ้ไอ้ไอ้ไฟฟ้าสำรองเนี่ยให้จ่ายค่า เอฟ ที ให้ถูกลง นะครับ บูรณาการกันใหม่คือเขาเรียกว่าผ่าตัดกันใหม่เลยองค์กรพลังงานในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่มีใครทักท้วงนายกในครม.แกก็เลยสะท้อนภาพว่าก็นั่งประชุมในครม.ก็นั่งด้วยกันกระทรวงพลังงานก็มีคนหนึ่งอาจจะเป็นโควต้าของประยุทธ์ก็ใช่อยู่แต่ว่าครม.คนอื่นเนี่ยที่ปรึกษาคนอื่นเนี่ย นะรัฐมนตรีช่วยคนอื่นเนี่ยมันก็มีทำไมไม่ทักท้วงกันนะก็ร่วมวงไพบูลย์ด้วยกันนะ แล้ววันนี้มาด่านายกคนเดียวมันใช้ได้ที่ไหนอันนี้คือในมุมนายกเพราะงั้นนายกก็ต้องกลับไปคิดนะครับว่าเขาไม่ได้รักท่านนะครับที่เขายิ้มด้วยที่เขากอดให้ ที่เขารู้สึกว่าโค้งคำนับนอบน้อมท่านเนี่ยเพราะว่าด้วยอำนาจเขาเคารพกันด้วยตำแหน่งแต่ว่าเขาไม่ได้รักอะไรท่านหรอกครับก็พร้อมจะถีบหัวส่งอะไรถ้าท่าน ไม่สามารถคุมอำนาจหรือหรือเอาอะไรให้อยู่ได้เนี่ยนะครับมันก็มันก็เป็นวิถีทางการเมือง ผลงานความจริงต่างหากที่จะทำให้ไอ้คนที่เคยด่าท่านเนี่ยจุก จุกนะครับ จุกชนิดที่ลิ้นจุกปากแต่ว่าท่านทำไม่ได้ไงท่านก็เลยต้องมาโดนบาปกรรมในเวลานี้ถูกโยนบาปให้ก็เพราะตัวเองไม่จริงจังไม่ตั้งใจแล้วคิดว่าทุกคนจะปกป้องเป็นเกราะให้ ท่านไม่ได้เผด็จการ เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนแต่ก่อนนะครับวันนี้ หลายคนบอกว่าประชาธิปไตยก็แค่ครึ่งใบเพราะงั้นไอ้ครึ่งใบเนี่ยท่านก็มีแผลได้ท่านก็โดนเปิดได้เปิดช่องโหว่เปิดช่องว่างให้โจมตีกันได้มันไม่ได้เต็มใบเหมือนในอดีตนะครับก็ต้องมาดูกันต่อว่าค่าไฟแพงจะเป็นอย่างไรนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์